นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห
โอ้โหชีวิตกู
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยากรู้ว่าแม่ไปไหน
อืม
หาย แล้วบอกว่าจะให้อะไรนะ จะให้ผมตี เขาทำทุกอย่างแหละเพื่อไม่ให้ผม
เฮียไม่กัดข้างตัวเป็นรอยเลยดูดิ
เพื่อไม่ให้ผมรอดอ่ะ
ฮะ
เขาทำทุกอย่างแหละเพื่อไม่ให้ผมรอดอ่ะ
ใช่ไหม
ตีเลย
หยุดทรงแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มาอะไรเขาบอกว่านะตีเลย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 
ตีเลยจะถ่ายคลิป <laughs> ใจคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหหมุนหมุนมันใช้หมุน หมุนหมุน
สวิงสวิง
โดนแล้วครับแล้วครับแสงสุดท้าย ลุงลุง
โหแล้วดูเอาคันเบ็ดขวางไว้อีกอะดูดิ
ไม่
โอ้โห
วางนุกวางนุก
ทุกวิถีทางเลยอะ จำไม่ไงวะ
ทำอะไรเข้าไม่ได้จริงๆแล้ววันนี้ โอ้ยใหญ่ด้วยมันใช้ใหญ่ด้วย อืม อืม
โอ้ยเข้าเพดานแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเรารอมันย้อนรอมันย้อน มันพาวน
แน่นๆครับแน่นๆ
มีตัวพ่อวะเนี่ย
ว่าไงหนู
อืม
รอดจนได้
จากเหยื่ออะไรนะ
สะบั้นครับสะบั้น
โอ้โห
บ้านคุณก็จะ
จะจะแห้ว
เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก็ปล่อยนะครับ
นี่คือใต้เรือจะหนีกัน
โหมีบทบาทมาเทีย
เออ ทำงานเป็นทีม
โอ้
วางตำแหน่งให้ผมดีอ่ะ
โอเคครับ cut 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 ครับเดี๋ยวลบเมมแป๊บ